สวัสดีครับ อยู่กับหรั่ง Grader Excavator Truck ครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้เรามาดูทีมงานชุดรถบดครับนี่ รถเกรดรถบด คลิปที่แล้วเราดูรถกัดแล้ว คลิปนี้เรามาดูชุดรถบดครับ คันแรกก็ HAMM 20 ตัน ตามด้วย HAMM 10 ตัน คันใหม่ HC 119 ตามด้วย Grader 140G นี่ครับ ปรับเกรดเชฟหน้าแล้วครับนี่ กำกับโดยป๋ารง ผู้ควบคุม control ป๋ารง รถเกรด คนขับรถเกรดในตำนาน รถเกรด อดีตเคยหล่อ ทุกวันนี้ก็ยังหล่อ อดีตเคยแรง ทุกวันนี้ก็ยังแรง มาแล้วครับ มาแล้วครับ เนาะ เกรดเดอร์ รางเกรดเดอร์ก็จอดอยู่นู่นแหละครับ ไฟกระพริบแป๊บๆ แป๊บๆ อยู่นั่นแหละ มาคอยปรับเกรดหินคลุกครับ มาแล้ว มาแล้วนี่ ดูอาจารย์เขาทำกันครับนี่ เขาทำงี้หรือเปล่า <laughs> สายปาด รุ่นเดอะ รุ่นเก่า ดูหน้าหน่อย ไปแล้ว 140G แคทเทอร์วิลล่า เอามาดู ใบมีดที่สองจะตีไปฝั่งไหน มาดูนะครับ เกล็ดความรู้ การเชฟหน้า ชุดรถกัดครับ กับการทำงานของรถเกรด ชุดแรกเราก็ตี เข้ากลาง ไปผสมปูนกับที่ เหลือแล้วเราก็ตีกลับมาครับ แล้วก็บดอัดให้แน่น ถ้า ระดับเกินยังไงเราก็ตีไว้ขอบข้างเลยครับ ไว้กัดพาด ขอบข้างนี้ครับ เอามาดู รอบที่สอง จะตีไปฝั่งไหนนี่ครับ ก็เราตี ไปมิกกับปูนที่เหลือ แล้วเราก็ตีกลับครับ นี่ กับหนุ่มวัย70 กว่าปี กับรถเกรด 140G ก็ ปรับเกรดเชฟหน้าชุดกัดก็จะ ง่ายๆครับสบายๆไม่ยุ่งยากอะไรไม่เหมือน ชุดก่อสร้างเหมือนหรั่งเกรดเดอร์ครับ ต้อง mix ต้องตาก ใช้เวลานานครับชุดกัดก็แค่ เชฟหน้า ก็ 2-3 รอบก็จบครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไร เอารอบที่ 3ก็ปัดออกข้างครับนี่ ปัดมาไว้กัดพาร์ทข้าง นี่ครับ 3 รอบก็ เป็นที่เสร็จเรียบร้อย ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของรถบดครับ ก็ รถเกรดงานชุดกัดก็ไม่ยากครับง่ายๆไม่เหมือนงานชุดก่อสร้างครับ นี่เอา การเกรดเดอร์ก็ขอจบเท่านี้ครับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ